เส้นทางเพิ่นให้เฮาหยุดทักไว้ซ้ำนี้โชคดีเด้อล่าเมื่อเจ้าตัดสินใจไอ้สิคิดว่าเป็นฝันรายเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไป เพราะว่าหักมันไปบ่ได้สุดท้ายก็ต้องจบบุญที่หวมกันมาแต่ศาสตร์ก่อนแค่มาพบกะสีเจ้าไปต้องสละคำว่าตลอดไปอายยอที่จำอายในน้ำ ผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเทียงแค่ผ่านที่บอคิดต่อไปหลายกว่านั้นเหตุเจ้าพ่อทางไม่หักพันสาเดินางมือนีเบิดนาทีของไอส่งทางย่างไม่ก,กับคนใหม่ tibom Men'ai